ก็วันนี้อยู่กับผมปุ้ย SamakLens ครับ และนี่คือแข่งแล้วคุย โมโตจีพี สนามที่ แปด แล้วครับ เป็นสนามที่อารากอนนะครับ ประเทศสเปนนั่นเองครับ สนามนี้เนี่ยพูดได้เลยว่ามาร์ค มาเกซ Perfect All Kill ครับทำได้ดีทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วันซ้อมนะ free practice ก็เวลาดีสุด qualify มาเป็นอันดับ หนึ่ง Sprint race คว้าชัยชนะ รวมถึงการแข่งขันหลักอย่าง main race ก็คว้าที่ หนึ่ง แบบม้วนเดียวจบเลยครับ ไม่มีใครหยุดเขาได้ครับ นาทีนี้มาร์ค มาเกซนอกจากเขาจะหยุดตัวเองครับ และแถมเจ้าตัวนะครับยังทำเวลา best lap ด้วยนะครับ เป็นสถิติของสนามเข้าไปอีก จะพูดว่านี่คือสนามหลังบ้านของมาเกซอีกที่หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เกิดมาก็คงวิ่งเล่นอยู่แถวนี้แหละครับ ขี่ motorcycle เล่นอยู่แถวนี้ตั้งแต่เด็ก รู้ทุกอณูรู้ทุกโค้งครับ แล้วบวกกับรถที่ดีที่สุดนะตอนนี้กับ Ducati จี พี ยี่สิบห้า ทำให้มาร์ค มาเกซนี่คือซุปเปอร์ไซย่าของ MotoGP ณเวลานี้เลยครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือพี่น้องครับอเล็กซ์มาเกซครับ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาครับผลงานดีมากๆครับมิสเตอร์ พี ทู ครับ สนามนี้ก็ยัง พี ทู เช่นเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ qualify ออกที่ สอง Sprint race จบที่ สอง ครับ รวมถึงการแข่งขัน full race ก็จบที่ สอง แถมคะแนนรวมสะสมตอนนี้ก็ยังเป็นอันดับ สอง ตามมาร์คมาเกซอยู่ด้วย พูดถึงเรื่องของการ qualify ครับ ก็ผลงานการ qualify เนี่ยแน่นอนว่า หนึ่งสอง เป็นตระกูลมาเกซครับ ส่วนอันดับ สาม เป็นฟังโกโมบิลิลี่ครับ ผลงานดีขึ้นเรื่อยๆนะ กับ วี อาร์ สี่สิบหก Racing Team นะครับ และก็อีกหนึ่งคนครับฟรานซิสโกบัญญายาก็ออกสตาร์ทเป็น grid ที่ สี่ฟรานซิสโกบัญญายานี่ก็เรียกได้ว่าผ่านวิบากกรรมมาหลายสนาม คือถ้าเป็นคนไทยเนี่ยต้องไปสะเดาะเคราะห์เลยครับ qualify ที่ผ่านมาก็ผลงานไม่ค่อยดีมากหลายสนาม บางสนามเหมือนจะดีก็ดันล้มไปอีกนะครับ เก็บแต้มไม่ได้ มาสนามนี้เนี่ยต้องสร้างจุดเปลี่ยนให้ตัวเองให้ได้ครับ เรียกได้ว่าต้องเรียกขวัญกำลังใจกลับมาเลยครับสำหรับฟรานซิสโกบัญญายานะ และสนามอารากอนสนามนี้ครับก็มีเรื่องที่น่ายินดีสำหรับประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีนักแข่งลงแข่งครบทุกคลาสเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ โมโต ทรี ก็คือกองทัชกรโบสีนะครับ ส่วน โมโต ทู ครับจานชิปสายจวดชิปนักลินได้เข้ามาแข่ง โมโต ทู เป็นสิทธิ์ wild card นะครับก็มาแทนอาจิที่บาดเจ็บนั่นเองครับ ซึ่งชิปนักลินเนี่ยหลายปีที่แล้วเนี่ยเขาเคยเป็นนักแข่ง โมโต ทรี มาก่อนนะครับ แล้วครั้งนี้ก็ได้มาแข่ง โมโต ทู เป็นครั้งแรกในชีวิตครับ ก่อนหน้าที่จะเดินทางมาที่สเปนเนี่ยชิปนักลินก็เพิ่งแข่งขันในเอเชียโรด racing นะครับที่ประเทศมาเลเซียนะฮะหลังจากนั้นก็บินไปประเทศสเปนเลย แล้วก็ได้จับรถ โมโต ทู ครั้งแรกกับการแข่งขันครั้งแรกครับ โดยรวมถือว่าชิปปรับตัวได้ดีนะครับกับรถ โมโต ทู แม้ว่าเวลาเนี่ยจะยังห่างผู้นำอยู่หลายวินะครับ แต่ก็มีพัฒนาการเรื่อยๆครับ เวลาต่อรอบนี่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ต้องให้กำลังใจกัน แล้วก็ได้ข่าวว่าน่าจะแข่งอีก สอง สนามด้วยนะครับหลังจากนี้ แล้วก็ในรุ่นใหญ่ก็จะเป็นก้องสมเกียรตินั่นเองครับ นั่นทำให้ประเทศไทยต้องจารึกประวัติศาสตร์ครับ มีนักแข่งลงใน MotoGP ครบทุกคลาสในสนามนี้เลยครับ ส่วนนักแข่ง MotoGP คนที่ไม่ได้แข่งในสนามนี้นะครับก็จะมีลูก้ามารินีครับก็บาดเจ็บไม่ได้มาลงแข่ง แล้วก็จะมีไอโอกุระด้วยบาดเจ็บเช่นกันนะครับ รวมถึงฮอเฮมาตินก็ยังคงรักษาตัวอยู่ ยังไม่สามารถกลับมาแข่งได้นะฮอเฮมาตินเนี่ยก็มีข่าวหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอยากจะ ย้ายทีมนะซึ่งสัญญาเขาเนี่ยจะมีถึงปี สองพันยี่สิบหก กับอาพิเลียนั่นเองครับแต่เจ้าตัวก็เหมือนแบบเฮ้ยอยากจะยกเลิกสัญญาจบปีนี้ปีหน้าอยากจะย้ายทีมก็ต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไปนะว่าจะลงเอยยังไงครับแล้วก็ตอนนี้ก็คนที่แข่งอยู่ในอาพิเลียที่เป็นทีมโรงงานเนี่ยก็จะมีเบเซกี้ซึ่งสนามที่แล้วทำได้ดีคว้าแชมป์ที่ซิลเวอร์สโตนด้วยนะครับเบเซกี้ก็เหมือนส่งสัญญาณนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วรถอาพิเลียเนี่ยเขาก็มีของมีดีอยู่นะเพียงแต่ว่าคือคุณต้องจับให้เจอนะครับก็ยังทำให้เห็นว่าตัวรถเนี่ยยังมีโอกาสได้แชมป์สนามอยู่นะครับอีกหนึ่งคนคือเป็นซาวาโดลี่ครับซาวาโดลี่เนี่ยเป็นนักแข่งทดสอบของอาพิเลียแต่ปีนี้เนี่ยแบบจับพลัดจับผลูคือมาเป็นนักแข่งหลักเลยเปิดมาแปดสนามเนี่ยแข่งไปเกือบครบทุกสนามเลยครับมาแทนฮอเฮมาตินนั่นเองครับส่วนวัน sprint race ครับก็แน่นอนว่าพี่น้องครองโพเดียมครับอเล็กและมาร์คหนึ่ง สอง เลยครับแต่อันดับสามครับ rookie ปีนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับกับเฟอร์มินอาเดเกรครับไล่บี้ขึ้นมาจนจบอันดับสามได้ขึ้นโพเดียม sprint race นะครับก่อนหน้านี้ก็ทำผลงานได้ดีแล้วก็มีการขึ้นโพเดียมเก็บแต้มมาได้หลายสนามเหมือนกันนะครับเฟอร์มินปีนี้มีลุ้นนะครับ Rookie of the Year นะถ้ายังรักษาผลงานได้แบบนี้อยู่นะครับจริงๆย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับเฟอร์มินเนี่ยเป็นนักแข่งที่ถือว่าทำผลงานได้ดีนะแต่ว่ามีแค่ช่วงต้นฤดูกาลนะครับที่ล้มไปหลายสนามซึ่งตอนล้มเนี่ยก็อยู่ในอันดับดีด้วยอยู่top ห้า top สิบนะครับหลังๆเหมือนเริ่มปรับตัวได้ก็จูนตัวเองเข้ากับรถได้นะครับทำผลงานได้ดีแล้วก็มี teammate ที่ดีอย่างอเล็กซ์มาเกสด้วยรวมถึงจริงๆก๊วนเขาก็มีมาร์คมาเกสอยู่ด้วยนะครับก็จะเป็นแก๊งเด็กสเปนที่สนิทสนมกันอยู่แล้วนั่นเองครับสนามนี้ sprint race ก็ขึ้นโพเดียมได้อันดับสามครับเฟอร์มินอาเดเกรจาก บี เค เอส g a s i n i Racing ครับส่วนฟรานซิสโกบัญญานะแม้ว่าจะสตาร์ทได้ grid ที่สี่ทำเวลาได้โอเคนะครับแต่ sprint race ก็ยังทำผลงานได้ไม่ดีนะจบอันดับสิบสองไม่มีแต้มนะครับผลงานของรถฝั่งญี่ปุ่นก็ไม่ดีเลยทั้งสองค่ายไม่ว่าจะเป็นยามาฮ่าหรือว่า Honda นะครับใน sprint race เนี่ยไม่มีแต้มทั้งสองค่ายเลยส่วนการแข่งขันครับสนามนี้เนี่ยผมว่าถ้าให้ความมันเป็นสิบกะโหลกอะผมให้สักหกกะโหลกคือโดยรวมการแข่งขันมันไม่ได้หวือหวามากหนึ่ง สอง สามเนี่ยจะเป็นหน้าเดิมเลยเป็นมาร์คอเล็กแล้วก็ฟรานซิสโกบัญญายาเกาะกลุ่มกันอยู่หนึ่ง สอง สามซึ่งการแข่งเนี่ยช่วงแรกมันจะมีสนุกแค่ช่วงที่ยาย่ากับอเล็กครับผมที่เหมือนจะไล่บี้กันเหมือนยาย่าพยายามจะกดเพื่อจะขึ้นไปอันดับสองแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็เหมือน safe zone และรักษาระยะห่างอันดับหนึ่งมาร์คมาเกสก็นำไปถึงสองวิสบายๆก็ขี่กันไปอย่างนั้นจนจบนะครับจะมีที่สนุกก็แถวสองที่ช่วงชิงอันดับกันไม่ว่าจะเป็นเปโดคอสตากับแฟรงกี้ตรงเนี้ยถือว่าสนุกขึ้นมาหน่อยยิ่งช่วงท้ายนี่เบียดกันโค้งต่อโค้งเลยแต่ว่าก็เป็นผลงานที่ดีของตัวเปโดคอสตานะครับจบอันดับสี่ไปได้ซึ่งเปโดเนี่ยที่ผ่านมาก็เหมือนร่ำๆเหมือนกันนะออกมาให้สัมภาษณ์ feel ว่าแบบว่าเขาก็อยากขี่รถที่เหมือนว่าทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมีผลงานได้ดีกว่านี้นะครับคือตัวนักแข่งเนี่ยแน่นอนว่า passion สูงอยู่แล้วอยากจะได้อันดับที่ดีๆนะครับแต่เหมือนแบบรถเนี่ยมันยังขาดอะไรมันยังไม่ได้อย่างใจที่เขาต้องการส่วนเฟอร์มินก็จบอันดับหกครับในการแข่งขัน race จริงเนี่ยก็ฮึดไม่ขึ้นนะจบอันดับหกไปแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่เสียหายครับกับอันดับหกแต่คนที่มาดีเลยครับคือจวนเมียเนี่ยจบได้ถึงอันดับเจ็ดตอน sprint race ก็ล้มไปด้วยนะครับแต่ว่าการแข่งขัน full race เนี่ยก็ได้อันดับเจ็ดไปก็ถือว่า เป็นผลงานที่ดีของ Honda เอส อาร์ ซี ครับ แต่คนที่ผมว่าโหดจริงสำหรับสนามนี้เลยคือ มาโคเบสกี้ครับ เบสกี้เนี่ย qualify ไม่ดี ออกสตาร์ทอันดับ ยี่สิบ ด้วย แต่เขาจบอันดับ แปด เลยครับ คือไล่แซงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนตัวเองจบอันดับ แปด ผลงานดีมาก แล้วก็น่าจะยังมี inner ของสนามที่แล้วอยู่ที่ตัวเองได้แชมป์ที่ซิลเวอร์สโตนนะครับ ก็ถือว่าน่าจับตามองกับเบซิกี้รถอพิเลียในสนามต่อๆไปครับ ส่วนก้องสมเกียรติจันทาครับก็จบอันดับ สิบหก ก็ยังไม่มีแต้มเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ยังอยู่อันดับท้ายๆอยู่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อีกนิดนึงนะ จริงๆถ้ามีใครล้มไปอีกสักคันเนี่ยก้องมีแต้มแน่นอน หลายคนอาจจะมองว่าแบบคือเรามัวแต่ไปเชียร์ให้คนอื่นล้มเพื่อจะให้ก้องมีแต้มหรือเปล่า ผมบอกว่าใช่ ผมตอบในฐานะคนไทยเลยว่าเออผมเชียร์ก้องสมเกียรติ และผมก็แอบลุ้นให้มีคนล้มด้วยเพื่อให้ก้องได้แต้มนะครับ คือเข้าข้างแน่นอนด้วยความที่ผมคนไทยอ่ะมีคนไทยไปแข่งอยู่ใน MotoGP ยังไงผมก็ต้องเชียร์แบบเอียงแบบเข้าข้างครับ ยอมรับเลยตรงนี้ไม่มีเป็นกลางแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นถ้าเชียร์ให้สนุกก็ช่วยกันส่งกำลังใจเชียร์ครับ แม้ว่าผลงานต้องยอมรับว่าผลงานยังไม่ดีมาก ยังไม่สามารถเก็บแต้มได้เวลาห่างจากผู้นำค่อนข้างเยอะ แต่เราเป็นคนไทยครับ ยังไงก็ต้องเชียร์กันต่อไปครับ ส่วนคนที่น่าเสียดายอีกหนึ่งคนครับ คือฟาบิโอ กัวตาโรครับ ฟาบิโอก็ล้มไปไม่จบการแข่งขันใน main race นะครับ เจ้าตัวเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังมีบาดแผลอยู่จากสนามที่แล้วซิลเวอร์สโตนนะครับ ตอนนั้นเนี่ยนำอยู่ คือจบการแข่งขันเนี่ยดูแล้วยังไงฟาบิโอได้แชมป์แน่ที่ซิลเวอร์สโตนนะครับ แต่ตัวรถดันมีปัญหาครับ ระบบตัว lift up อะระบบตัวยกรถอะมันไม่ทำงานนะครับทำให้ต้องจบการแข่งขันไป แล้วก็เหมือนแบบโหเป็นบาดแผลใหญ่เลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาดีมาก เวลาห่างอันดับ สอง ก็เยอะด้วยนะครับ มาสนามนี้ครับ qualify ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ การแข่งขัน full race ก็ล้มลงไปไม่ได้แต้มนะครับ ส่วนฟรานซิสโกบัญญาก็กำลังใจผมว่ากลับมาแล้วแหละ จบอันดับ สาม ขึ้นโพเดียมได้ เจ้าตัวได้กลับมาสัมผัสบรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับ ซึ่งการแข่งครั้งนี้ผมรู้สึกว่าฟรานซิสโกบัญญาน่าจะค่อยๆ ปรับตัวได้ดีขึ้นกับรถดูคาติ จี พี ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็หลังจากจบการแข่งที่อารากอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมี test ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีการ test กัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ test ตัวรถตัว fairing ใหม่นะครับ หรือว่าเรื่องของตัวยางพิลลี่ก็จะมีการ test กันหลังจากจบการแข่งขันด้วยนะครับ ซึ่งก้องสมเกียรติครับพอได้ test แล้วเนี่ยเวลาดีขึ้นด้วยนะครับ เวลาต่อรอบเนี่ยจากเดิมที่ทำอยู่ หนึ่งนาทีสี่สิบแปด ก็กดเวลาเพิ่มมาได้ หนึ่งนาทีสี่สิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะที่มีการขยับของเวลามากขึ้นนะครับ ส่วนฟรานซิสโกบัญญาเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้วอ่ะ จี พี ยี่สิบห้า เขาอยากให้นักแข่งดูคาติคนอื่นได้มาลอง test บ้าง ไม่ว่าจะเป็นอเล็ก เฟอร์มิน แล้วก็แฟรงกี้นะครับ อยากให้มาลองขี่ จี พี ยี่สิบห้า ดู ซึ่งผมคิดว่าการสัมภาษณ์นี้ยาย่าน่าจะอยากได้ feedback จากนักแข่งคนอื่นที่ขี่ดูคาติ จี พี ยี่สิบสี่ เพื่อจะดู feedback ว่าคนอื่นเนี่ยมี feedback ยังไง ส่วนยามาฮ่าครับก็ได้ลงทดสอบเครื่องยนต์ วี โฟร์ ครับ ซึ่งฟาบิโอก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขามั่นใจกับตัวรถมากขึ้น มีการยึดเกาะที่ดีขึ้นนะครับ น่าสนใจเลยว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง แล้วก็ยามาฮ่าเองก็ปล่อยคลิปเสียงของตัวยามาฮ่า วี โฟร์ มาให้ฟังกันด้วยครับ และที่น่าสนใจครับคือทีม Aprilia Trackhouse ครับเขาได้มานูเอล กอนซาเลสครับตัวตึงจาก โมโต ทู ตอนนี้เลยนะ มาลงขี่ทดสอบตัว MotoGP ของ Aprilia นั่นเองครับก็มาขี่น่าจะเป็นรถของไอโอกุระนั่นเองครับเพราะว่าตอนนี้ไอโอกุระบาดเจ็บอยู่นะครับแล้วก็ไม่แน่นะ มันอาจจะเป็นสัญญาณว่าปีหน้าเนี่ยมานูเอล กอนซาเลสถ้าผลงานดีใน โมโต ทู เนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นที่จะขึ้นมาใน MotoGP Aprilia Trackhouse ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าปีหน้าฮอเฮมาตินไม่ได้อยู่กับ Aprilia โรงงานแล้วเนี่ยที่มันจะว่างในทีมโรงงาน ซึ่งคนที่ได้ขึ้นไปเนี่ยถ้าจาก Trackhouse เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นไอโอละที่ขึ้นไปทีมโรงงานครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีทีม Trackhouse ที่ว่างอีกหนึ่งที่มานูเอล กอนซาเลสก็เป็นคนที่น่าสนใจครับขี่ได้ดีมากใน โมโต ทู ตอนนี้เลยครับน่าจับตามองมาก ล่าสุดก็มีข่าวโทปักครับนักแข่งจาก World Superbike ครับแน่นอนแล้วว่า confirm จะมาขี่ให้ Yamaha Prima Pramac ในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งผมคิดว่าถ้าจะมาแทนเนี่ยน่าจะมาแทนมิเกลโอลิเวล่าเพราะว่าถ้าเอาผลงานตั้งแต่เปิดฤดูกาลจนถึงตอนนี้ก็จะมีแจ็คมิลเลอร์ที่ผลงานดีที่สุดครับแล้วก็แจ็คมิลเลอร์เองก็มีลูกเก่าเยอะนะประสบการณ์เยอะ เพราะฉะนั้นคนที่หลุดจากตำแหน่งคิดว่าน่าจะเป็นมิเกลโอลิเวล่าครับแล้วก็อัปเดตข่าวๆครับกับเฟอร์มินล่าสุดเนี่ยก็ไปผ่า arm pump นะครับซึ่งตอนนี้ต้องรอลุ้นว่าสนามมูเจโลเนี่ยจะพักฟื้นและหายทันหรือเปล่า สนามต่อไปครับมูเจโลสนามที่ เก้า ของ MotoGP ครับก็จะแข่งกันวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับซึ่งสนามนี้เป็น home race ของอิตาลีนั่นเองครับแน่นอนว่าคนที่คาดหวังเลยก็น่าจะเป็นฟรานซิสโกบัญญายามารอดูว่ามูเจโลครับเขาจะ comeback ได้เต็มตัวแค่ไหนครับ และทั้งหมดนี้คือแข่งแล้วคุย MotoGP สนามที่ แปด อารากอนประเทศสเปนครับ สุดท้ายก็ฝากช่องทางติดตามไว้ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok SamakLens ครับ ใครตามผมเนี่ยผมก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ motorcycle ครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ motorcycle ใหม่ๆ เอามารีวิวอัปเดตกันนะครับ รวมถึงการขี่ motorcycle เดินทางท่องเที่ยวด้วย แล้วก็ motorsport อย่างเช่น MotoGP แบบนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม